สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปมาเช้านี้ที่บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรานะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศจากจังหวัดมหาสารคามนะคะ เพราะว่านาอยู่เขตสารคาม แต่ว่าเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศของการเกี่ยวข้าวด้วยใช้ เขาเรียกอะไร เคียวบ่ แต่บ้านข้อยเอิ้นเกี่ยวนั่นล่ะ เราจะเกี่ยวมือนะคะ นี่ เกี่ยวมือ ตอนแรกก็เกี่ยวอยู่ผู้เดียวกับพ่อนะคะ แต่นี่ก็ได้พี่ป้าน้าอาเพิ่นมาซอยนะคะ ก็สิได้แล้วเร็วๆ ส่วนเจ้าของนั่นขาตั้งกล้องบ่มี ก็เลยได้ถ่ายแต่ผู้อื่นนะคะ <laughs> หลังจากที่เช้าวันรุ่งขึ้นต่อไปนะคะ เราจะทำการกู้ข้าวค่ะ ก่อนที่สิกู้ได้นี่คือต้องให้มันตากแดดนะคะ ให้เม็ดข้าวแบบโอเคแห้งแล้วนะคะ เราถึงจะทำการกู้นะคะ การกู้ข้าวนี่บ่คือกู้เงินเด้ <laughs> กู้ข้าวนี่คือทำให้มันเป็นมัดนะคะ หลังจากที่เฮาเกี่ยววางๆๆไว้แล้วนี่ เฮาสิเฮ็ดให้มันเป็นมัดนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นบรรยากาศตอนประมาณตี 5 ถึง 6 โมงเช้านะคะ นี่แหละ เฮาต้องมาแต่เช้า เพราะว่าเนื่องจากถ้าสายมาน้ำหมอกมันจะหายไป มันจะแห้งไปแล้วนะคะ มันจะทำให้ต้นข้าวที่เราจะเอาทำการมัดมันจะแข็งนะคะ มันจะมัดไม่ได้ มันจะขาดนะคะ แต่ถ้าช่วงเช้าๆหน่อยนะคะ มันจะมีน้ำหมอก เราก็ต้องได้ใช้ช่วงเวลาและโอกาสในช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นการกู้ข้าว ทำให้ข้าวเป็นมัดรวมกันนะคะ เป็นหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือ แต่บางจังหวัดเขาอาจจะใช้เป็นตอกนะคะ บางจังหวัดสิใช้เป็นตอกนะคะ หรือไม้ไผ่เอามาทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เริ่มสายมาแล้วนะคะ นี่คือเริ่มแดดออกแล้วนะคะ ก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากที่กู้เสร็จแล้วนะคะ สายมาหรือเกี่ยวเสร็จหรือสะดวกนะคะ เราก็จะทำการขนขึ้นรถค่ะ เพื่อที่จะไปกองใส่ผ้า ไปกองใส่ผ้าลานนะคะ บอกประมาณนี้นะ <laughs> กองใส่ผ้าลานแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำการรอสีนะคะ นี่ เราก็เป็นแผนกเรียงข้าวเพื่อที่จะให้มันเป็นแถวระเบียบสวยงาม ถามว่าโยนขึ้นได้เลยบ่ ได้ค่ะ ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ารถสีนี่เขาคิดราคาแบบเป็นกองนะคะ เฮาสิเฮ็ดกองใหญ่บ่ได้นะคะ เฮาต้องเฮ็ดในระดับที่พอดีนะคะ ถามว่าเป็นหยังคือบ่เอารถเกี่ยวนะคะ รถเกี่ยวถามว่าเอาได้บ่ ได้ค่ะ แต่ว่าด้วยต้นทุนและปัญหาหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยไม่ได้สะดวกเอารถเกี่ยวนะคะ ก็เลยสะดวกคนนะคะ สะดวกเกี่ยวมือก็เลยได้เกี่ยวมือแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศในการขนลงนะคะ ขนลงยังไงก็ได้ให้แบบหมดนะคะ ในวิดีโอนี่อาจจะรวดเร็วทันใจนะคะ แต่ที่จริงก็เป็นอาทิตย์นะคะ กว่าจะเกี่ยวเสร็จ เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะคะ 1 วันก็ได้ไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าหลายคนก็จะเสร็จเร็วนะคะ นี่ลางานนะคะ ลางานมาเกี่ยวข้าว มาทำหน้าที่ของลูกนะคะ เพราะว่าพ่อกะบ่สำบายเนาะค่ะ แม่กะดูแลลูกๆหลานๆ ส่วนเราก็ได้พี่น้องมาช่วยด้วยนะคะ ก็เลยแบบรวดเร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเรียงเรียงเรียงไปนะคะ เฮาต้องขนลงให้เบิดนะคะ เรียงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ช่วยกันช่วยกันนะคะ เป็นบรรยากาศแบบ อยากได้บรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ ก็สิประมาณนี้ บ่มีขาตั้งกล้องต้องขออภัยด้วยในภาพที่อาจจะไม่ชัดเจนหรือว่าหลายๆอย่างนะคะ นี่แหละค่ะ เบิ่งเลยนะคะ เป็นบรรยากาศ ที่จริงอะ เกี่ยวเป็นอาทิตย์กว่าจะเสร็จ แล้วก็ต้องมากู้นะคะ กู้ข้าวด้วย เป็นช่วงตอนเช้านะคะ กู้ข้าวตอนเช้านะคะ แต่รอบปิดท้ายคือเราลางานได้ไม่เยอะนะคะ ลาโดนก็เกรงใจเพิ่นเนาะ แล้วทีนี้รอบปิดท้ายเรากู้ข้าวยามมื้อแลงเลยค่ะ ใส่หม้อแบต ใส่หม้อแบตกู้ยามมื้อแลงพร้อมนะคะ เนื่องจากรีบมาก ก็เลยกู้เสร็จสรรพเรียบร้อย เทิงฟ้าวนำงาน เทิงฟ้าวนำเวลา เทิงฟ้าวนำรถสี ย้านเพิ่นเก็บก่อนนู่นนี่นั่นเนาะ เหลือเฮาผู้เดียวเด้ เหลือเฮาผู้เดียวในกลางทุ่งเลยนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ เป็นบรรยากาศก็สิขนขึ้นขนลงซอยกันนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆ คือคันแดดมากก็เฮ็ดยากนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะมีลมนะคะ ลมแบบเย็นนะคะ ก็สิ นี่แหละค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปเลยนะคะ
บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี่ละนา คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตาย
และหลังจากนั้นนะคะ เป็นวันถัดไปนะคะ นี่เป็นผลงานของเรานะคะ เรียบร้อย นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ได้เป็นกองเรียบร้อยค่ะ นี่ข้าวมันแห้งแล้วมันสิหล่นออกประมาณนี้นะคะ นี่ความหวังของชาติมาแล้วค่ะ รถสีข้าวมาแล้วค่ะทุกคน นี่ละเป้าหมายของการเกี่ยวข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็คือนี่ละความหวังของการเกี่ยวข้าวเลยคือเป็นรถสีนะคะ ที่เฮ็ดคลิปมาแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ เพราะว่าเผื่อโดนไปในอนาคตข้างหน้าอาจจะบ่มีแล้ว มีแต่อาจจะเป็นรถเกี่ยวทั้งหมดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ วิดีโอนี้จะสร้างไว้ปี 2567 นะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เฮาขนเสร็จสรรพเรียบร้อย รถสีมาแล้ว นี่ค่ะ บรรเลงแล้วค่ะ นี่คือการสีข้าวนะคะ ต้องขออภัยในความตากล้องอาจจะมือสั่นนะคะ เพราะว่าใช้เด็กน้อยถ่ายให้นะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รอชมไปเลยค่ะทุกคน บรรยากาศของเฮาก็สิ กล้องก็สั่นๆ ต้องขออภัยนะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศแบบหาดูได้ยากแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ หลังจากที่สีข้าวเสร็จแล้วนะคะ อาจจะได้บ่หลายนะคะ เพราะว่านาบ่หลายนะคะ ก็อยากเก็บบรรยากาศนะคะ ก็ขนขึ้นรถค่ะ เพื่อที่จะเอากลับบ้านนะคะ นี่เป็นบรรยากาศหาดูได้ยากแล้วนะคะ หาหม่องได้เล่นแบบนี้นี่ คิดเห็นตอนสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะ เล่นแบบตอนอาบน้ำอะ คิดยากคักค่ะ <laughs>